สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวดอนสาวตุ๊กอีกคือเก่าเด้อมื้อนี้มาพ้อกันในเวลาประมาณหกโมงกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะและตอนนี้ก็ฝนก็ตกแฮงๆพี่น้องเอ้ยประเทศไทยเป็นจั่งใดตกอยู่บ่น้อ มื้อนี้คือฝนตกตั้งแต่ตีสี่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่าวดอนก็พากันไปยามโต่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ เบิ่งฝนตกแฮงๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำไอ้อยู่หนองหลังบ้านของสตุกน่ะเต็มเลยพี่น้อง เนี่ย เบิ่ง บรรยากาศฝนตกอากาศครึ้มมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง ไอ้จากที่หลายมื้อประมาณสองสามมื้อนะเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดอยู่นั่นล่ะพี่น้องตกก็ตกแบบบ่แฮงเนาะพี่น้องเนาะมามื้อนี้ฝนตกอย่างแฮงเลยพี่น้องตกตั้งแต่ตีสี่จนหกโมงกว่าๆแล้วตอนนี้ยังบ่เซาอยู่พี่น้องเนี่ยสตุกเอามาเกลือเป็ดเนาะเนี่ย ฝนตกไหล ทั่วเบิดน้ำอยู่แถวอัน อยู่แถวไอ้คอกเป็ดของสตุกมันเป็นน้ำทางน้ำไหลเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือน้ำที่ไหลลงมาจากไอ้หนองของเอื้อยของสตุกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหนองของเพิ่นไอ้มันซึมอะนะพี่น้องก็เลยต้องมันเลยต้องไหลมาอยู่แถวไอ้ดินของสตุกเพราะว่าดินของสตุกน่ะมันค่อยเนาะ นี่ เบิ่งเสียงฝนตกนะพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาหกโมงกว่าๆสติกสตุกยังบ่ได้ปิดไฟอยู่ <laughs> เบิ่งน้ำหนองก็เต็มอยู่ หนองนี่น่ะ มันบ่ได้เลิกเด้อพี่น้องมันไอ้ช่วงตอนที่สตุกอยู่ไทยน่ะสตุกขุดลงไปมันบ่ลงเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยมันได้แต่ส่ำนี้เท่าที่เห็นดินเลยนะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ทางนี้ก็จะไอ้มันสิเป็นแบบว่า ไอ้ค่อยลงเนาะพี่น้องเนาะ ถามว่าน้ำอยู่บ่บ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยขนาดว่าถ้าหากว่าฝนตกเซาประมาณวันสองวันก็ ไอ้น้ำก็ไอ้ไหลลงเบิดแล้วเกือบจะเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเหลือก็บ่หลายพอให้เป็ดได้ลิ้นพู้นเป็ดกินหำแล้วก็พากันไปเล่นน้ำล่ะ บรรยากาศฝนตก ตอนนี้บ่าวดอนก็ไปยามโต่งเนาะพี่น้องโทรปลุกกันกับลุงเพิ่นตั้งแต่ตีสี่พู้นเนาะ เบิ่งพี่น้อง น้ำไหลเบิดล่ะดินที่สาวตุ๊กถมใหม่น่ะไปเบิด เบิ่ง ไปเบิดแล้ว นี่ที่หกหกนี่คือขั้วเครือหมักบวบเด้อพี่น้องสาวตุ๊กอยากตัดถิ่มแต่ว่ายังเสียดายเนาะพี่น้องเนาะก็เลยจงไว้เพื่อกินหมากหรือกินยอดมันเนาะถ้าหากว่ามันเบิดแล้วสาวตุ๊กก็จะเคลียร์พื้นที่เพื่อให้มันแปลนลงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือไอ้กกมังกรกกหมากมังกรเนาะพี่น้องเนาะบ่ดอนเพิ่นเอามาปลูกอันนี้ก็คือข้างมันเนาะพี่น้องจักยามใดบุจังสิขึ้น <laughs> หากระปลูกได้บ่ฮอดเดือนเนาะพี่น้องเนาะอ้าวกระปูกระปูไม่ใส่นี่นะพี่น้องกระปูเบิ่งครัวสิเฮ็ดไว้กะเปียกคือเก่าพี่น้องเลยหลังบ้านฝนก็ตกแห้งแห้งนี่อันนี้ต้นกล้วยฮะก็เอามาปลูกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้หลังบ้านสตุกทางหญ้าไปเมื่อวานเลยทางบ่แล้วซ้ำคนหน่อยตื่นก่อนก็เลยหยุดยังเหลืออยู่อะจอกหนึ่งพี่น้องเลยแล้วก็ยังข้างหลังนั่นสตุกยังบ่ได้ไปถางเนาะพี่น้องเนาะถางว่ามีเวลาสิไปถางใหม่กว่าจะเฮ็ดได้แต่ละอย่างนี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตของแม่ลูกอ่อนเพื่อสิเฮ็ดหยังได้แต่ละอย่างต้องถ่าให้ลูกนอนก่อนบัดนี้บ่ดอนเพิ่นก็บ่มีเวลาเนาะเพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกก็ค่ำแล้วก็แน่ว่าเพิ่นว่างมาเพิ่นก็เฮ็ดแนวอื่นอันนี้ก็คือปูนเพิ่นซื้อปูนมาไว้เนาะพี่น้องจะทยอยไอ้เทข้างบ้านเพิ่นว่าเพิ่นจะทยอยเทข้างบ้านเทกันเปื้อนนะพี่น้องแบบว่าบ่อยากไอ้ไอ้บ่อยากเฮ็ดบาดเดียวนะเพิ่นบอกว่าไอ้เสียดายค่าสร้างเพิ่นว่ายามมีเวลาเพิ่นอยากเฮ็ดเองเพิ่นว่าอันนี้ก็นึ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะนึ่งข้าวฝนตกแรงอันนี้ก็คือข้างบ้านของสตุกนะพี่น้องเบิ่งน้ำหงเลยเพื่อนสตุกนะค่อยค่อยกว่าเพื่อนของเอื้อยของสตุกเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเบิ่งอยู่เพื่อนของเอื้อยของสตุกก็ไหลลงมาอยู่แถวเพื่อนสตุกนะพี่น้องป้านน่ะบ่ให้น้ำหง <laughs> คนเบิ่งนะหงเบิดเลยอันนี้ก็บันไดเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศเบิ่งหนองปลาหนองปลาน้ำเต็มแล้วเบิ่งเต็มเลยพี่น้อง ฝนสาวตุ๊กว่าฝนตกแฮงปานนี้เนี่ย ถ้าหากว่าติดต่อกันประมาณสองสามวันนี่ ต้องมีบางบ่อนแหละที่น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย บ่อนที่สิท่วมแน่ๆก็คืออยู่แถวไอ้ดงเห็นเนาะพี่น้องเนาะบ่อนที่สาวตุ๊กไป อยู่แถวตลาดนะพี่น้อง เอ่อหรืออยู่แถวตีนบ้านตีนบ้านนี่ลงไปอยู่ สาวตุ๊กว่าฝนนี่ตกแฮงปานนี้นะน้ำท่วมแน่นอน มัน มีตั้งแต่น้ำ เปียกหมดเลยผู้ผู้พี่น้องเบิ่ง ปาด <laughs> บัดนี้อันเฮือนของเอื้อยสาวตุ๊กเพิ่นเฮ็ดกำแพงเด้พี่น้อง แต่ก่อนก็ไอ้บ่ได้ อั่งปานนี้ดอกเพราะว่าไหลลงไปเฮือนของสาวตุ๊กเบิดเนาะ บัดนี้เฮ็ดกำแพงแล้วแล้วก็บ่มีหม้องไหล ก็เลยอั่งแล้วแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดหม้องระบายอยู่พู้นอยู่ไอ้สุดกำแพงพู้นอยู่พังเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะค่อยไหลลง บรรยากาศหน้าบ้านของสาวตุ๊กก็จะรกนิดหน่อยเด้อพี่น้อง ไม่มีเวลาถางนะพี่น้องเอ้ยสาวตุ๊กก็พยายามอยากถางอยู่แต่บ่มีเวลา บ่ดอนเพิ่นยามมีเวลาเพิ่นก็เฮ็ดแนวอื่นเนาะพี่น้องเนาะคนคนเดียวนะพี่น้อง เฮ็ดแค่เล็กๆน้อยๆก็ได้เวลาไปงานแล้วหรือได้เวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นแล้วก็ ปะไป มามื้อหน้าก็มาเฮ็ดใหม่ก็เลย แต่ละอย่างก็เลยเพื่อสิแล้วก็ค่อนข้างใช้เวลาโดนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่สาวตุ๊กก็พยายามอยากมาอั่นถางอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> นี่หม้องนี้ต้นม่วงสาวตุ๊กนะพี่น้องสาวตุ๊กเอามาปลูก ตายไปแล้ว เป็นบ่อนน้ำอั่งเนาะ บ่รู้ว่าสาวตุ๊กสิเอาอิหยังมาปลูกจั่งสิงามนี่นะเหลือแต่ตอ อยู่หน้าบ้านของสาวตุ๊กนะพี่น้อง เบิ่งอั่งเบิด มันต้องเฮ็ดหม้องระบาย เฮ็ดไปทีละอย่าง ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะพี่น้องก็ต้องเฮ็ดไปทีละอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปทีละอย่างเฮ็ดไปทีละน้อยๆถ้าหากว่าเฮ็ด บาทเดียวก็เบิดเงินค่อนข้างหลายเนาะพี่น้องคือแต่ก่อนนะหาเงินอยู่ ไทยก็แบบว่ามีกำลังเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือ ไอ้กกกระโดน อยู่ข้างบ้าน คือแต่ก่อนนะหาเงินน่ะก็มีกำลังเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเฮ็ดอิหยังที่แบบว่ามันหนักๆก็เฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะเสียเงินส่ำใดก็ เฮ็ดหั้นนะพี่น้องบัดนี้มาคุมื้อนี้ มันบ่มีรายได้แล้วก็ต้องเฮ็ดไปทีละอย่างบางอย่างที่เฮ็ดเองได้ก็ต้องเฮ็ด ความจริงมันก็ต้องเป็นแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะพอมาอยู่บ้านเองก็ต้องเฮ็ดเอง มีอิหยังที่เฮ็ดเองได้ก็ต้องเฮ็ดเพื่อ save ค่าใช้จ่ายลงเนาะพี่น้องเนาะ แน่สาวตุ๊กก็พาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศฝนตกเด้อ ตอนช่วงเช้าๆ ตอนช่วงเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มื้อนี้น่าจะเบิดมื้อสาวตุ๊กว่า ถ้าหากว่าบ่รินก็คือจะครึ้มอยู่ในแบบนี้เบิดมื้อเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวตุ๊กกะจะขอจบลงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวดอนสาวตุ๊กแหน่เด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เบิ่งพี่น้องบรรยากาศท้องฟ้าครึ้มคักครึ้มแน่